สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับมวยเด็ดในวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มมวยนะครับทีเด็ดมวยนะครับเรามีให้ทุกคู่ทุกวันฟังมวยหูฟรีทุกศึกภาคทุกวันนะครับสามารถ add ไลน์ไปที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อรับทีเด็ดนะครับที่แม่นยำและก็เชื่อถือได้อีกทั้งเนี่ยยังไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับวันนี้ข่าวที่มาฝากกันนะครับก็เป็นข่าวของ ranking ของในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับนั่นก็คือรุ่น flyweight ของทาง ONE เขานะครับทาง ONE เขาจะเรียก flyweight นะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เนี่ยที่มีรถถังนะครับจิตรเมืองนนท์เป็นแชมป์อยู่นะครับรองอันดับหนึ่งเป็นซุปเปอร์เล็กกิจหมู่เก้าที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือทางด้านไอ้เจ้านักรบแฟร์เทคนะครับนี่ต้องบอกว่าถูกแทรกเข้ามาเป็นอันดับล่าสุดเลยอันดับใหม่เลยนะครับทางด้านนักรบบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้อยู่ใน ranking ในอันดับสี่ลุ้นไฟต์ต่อไปนักรบจะเจอกับใครนะครับนี่ถือว่าเป็น นักชกอีกคนหนึ่งแล้วแหละที่ผมมองว่ามีโอกาสขึ้นมาเทียบตำแหน่งแชมป์ได้เลยนะครับในไฟต์ต่อไป ส่วนที่เด็ดวันนี้นะครับมีฝากกันห้ายกกับสามยกห้ายกเนี่ยรายเดียวเลยเอาไปรายเดียวเลยชอบปฏิหารพอหลักบุญนะครับส่วนสามยกวันนี้เนี่ยชอบคมเพชรนะครับชอบคมเพชรชอบเพชรกาฟิลชอบเพชรภูผาและก็พันศักดิ์นะครับก็ช่วงท้ายนี้นะครับขอขอบคุณเลยทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ